สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ทำอาชีพอิสระอยากจะขอกู้เงินเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือเอามาหมุนเวียนในธุรกิจ ในวันนี้จะมาแนะนำทั้งหมด 13 สินเชื่อไปดูในคลิปกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะมาแนะนำทั้งหมด 13 สินเชื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ทำอาชีพอิสระโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับจุดเด่นๆที่นำเสนอในวันนี้คือ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน สมัครได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอคำเชิญ จะเป็นสินเชื่อที่สามารถเข้าถึงได้จริงๆค่ะ เพราะเขาจะกำหนดรายได้ต่อเดือนหลักพันถึงหลักหมื่น เราคัดมาให้ท่านแล้วค่ะทั้งหมด 13 สินเชื่อ ไปดูสินเชื่อแรกกันเลย สินเชื่อจากธนาคารออมสิน สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB เขาจะเน้นไปที่พ่อค้าแม่ค้า และคนทำงานที่เกี่ยวกับสายช่าง ให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ จ่ายแบบลดต้นลดดอก 18% ต่อปี และจะให้ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ 8 ปีค่ะ ใน 3 เดือนแรกไม่ต้องจ่ายเงินต้น จ่ายเพียงเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นสำหรับเอกสารในการยื่นกู้นะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้สำหรับวิธีการสมัคร ท่านสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ของออมสิน รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาค่ะ หรือท่านสามารถเดินทางไปสมัครได้ที่สาขาใกล้บ้านของท่าน ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อที่ 2 กันบ้างค่ะ สินเชื่อเติมสุขของบริษัทอีออน จริงๆแล้วสินเชื่อนี้จะสามารถสมัครได้ทุกอาชีพ แต่ต้องเป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีสินเชื่อกับอีออนมาก่อน ต้องมีรายได้ต่อเดือน 5,000 บาทขึ้นไป เขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 8,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ จ่ายแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน 25% ต่อปี เขาจะบังคับให้เราผ่อนจบครบภายใน 6 เดือนนะสำหรับช่องทางการสมัครมี 2 ช่องทางด้วยกัน 1. สมัครในแอป AEON Mobile 2. หากท่านอยากรู้ผลเร็วให้ท่านเตรียมเอกสารแล้วเดินทางไปสมัครที่สาขา AEON ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อที่ 3 กันบ้าง จะเป็นสินเชื่อนาโนฟินิกติดปีก หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าฟินิกสมัครได้ทุกอาชีพ แต่ต้องมีรายได้ 8,000 บาทขึ้นไป วงเงินให้กู้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ จ่ายแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน 33% ต่อปี เลือกผ่อนได้ 3 รูปแบบคือ จ่ายขั้นต่ำ จ่ายตามใจ หรือจ่ายเท่าๆกัน จะเป็น 3 เดือน 6 เดือน หรือ 12 เดือน ในส่วนของเอกสารที่จะต้องใช้หลักๆ จะเป็น statement ย้อนหลัง 6 เดือนสำหรับช่องทางการสมัคร มีช่องทางเดียวคือสมัครในแอปฟินิกเท่านั้น ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อที่ 4 กันบ้าง คือสินเชื่อเฮงนาโนไฟแนนซ์จะเป็นสินเชื่อที่เน้นไปที่พ่อค้าแม่ค้าที่มีหน้าร้านค่ะ และเปิดมาแล้ว 6 เดือน ส่วนอาชีพอื่นๆ จะต้องสอบถามกับสาขาโดยตรงนะ จะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีค่ะ ให้ผ่อนนานสูงสุด 24 เดือนสำหรับเอกสารที่จะต้องใช้ ก็จะเป็นรูปถ่ายหน้าร้านหรือกิจการ และเอกสารแสดงรายได้ค่ะ วิธีการสมัครนะ จะต้องเดินทางไปสมัครที่สาขาเท่านั้น ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อที่ 5 จะอยู่ในแอป True Money คือ PayNextExtra สินเชื่อนี้จะสามารถสมัครได้ทุกอาชีพ แต่จะต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 บาท ให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยจะไม่เกิน 25% ต่อปี และให้ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ 48 เดือน จะใช้เอกสารคือ statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะสำหรับช่องทางการสมัครสามารถสมัครในแอป True Money และสมัครได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อที่ 6 คือสินเชื่อนาโนเครดิตของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย คนที่จะสามารถสมัครได้คือจะต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มีหน้าร้าน และเปิดมาแล้ว 1 ปี เขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปี เขาจะให้เลือกผ่อนนะคะ เป็นรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือน ส่วนรายละเอียดของเอกสารเดี๋ยวจะวางไว้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับช่องทางการสมัครท่านสามารถสมัครได้ที่สาขาใกล้บ้านท่าน ซึ่งจะห่างจากร้านค้าไม่เกิน 15 กิโลค่ะ มาดูสินเชื่อที่ 7 กันบ้างค่ะ สินเชื่อของ Money Hub นั่นก็คือสินเชื่อเงินก้อนทันใจ คนที่จะสามารถสมัครได้จะต้องมีรายได้ต่อเดือน 9,000 บาทขึ้นไปค่ะ โดยจะให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยจ่ายแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน 33% ต่อปี และจะให้ผ่อนคืนนานสูงสุดอยู่ที่ 18 เดือนสำหรับเอกสารจะใช้หน้าแรกของสมุดบัญชีธนาคาร และ statement ย้อนหลัง 6 เดือนสำหรับช่องทางการสมัครสามารถสมัครผ่านแอป Money Hub เท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่สินเชื่อที่ 8 คือ Line BK ซึ่งใน Line BK จะมีทั้งหมด 2 สินเชื่อคือ จะเป็นวงเงินให้ยืมแล้วก็วงเงินให้ยืมนาโนค่ะ ระบบจะเป็นคนพิจารณาให้กับเราเองว่าเราจะได้วงเงินให้ยืมหรือวงเงินให้ยืมนาโนสำหรับวงเงินให้ยืมจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 800,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะสำหรับวงเงินให้ยืมนาโนจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีสำหรับการผ่อนจะให้ผ่อน 2 แบบ คือวงเงินพร้อมใช้จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 2% และวงเงินผ่อนชำระให้จ่ายเป็นรายเดือนเท่าๆกันค่ะสำหรับช่องทางการสมัครสมัครผ่านแอปพลิเคชัน LINE เท่านั้น ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อที่ 9 คือสินเชื่อเงินก้อนเพื่อธุรกิจ Express Loan ของธนาคารกสิกรไทย จะเหมาะกับอาชีพอิสระและก็เจ้าของกิจการ ที่ไม่จำเป็นจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์ จะให้วงเงินกู้อยู่ระหว่าง 20,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี และผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ 60 เดือนสำหรับเอกสารจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มดังนี้ค่ะ คนที่เดินบัญชีกสิกร 6 เดือนขึ้นไปไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนที่เดินบัญชีน้อยกว่า 6 เดือน จะต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมคือรายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนค่ะสำหรับช่องทางการสมัครสมัครผ่านแอป K-Pass ได้เท่านั้น ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อที่ 10 สินเชื่อนี้จะไม่มีใครไม่รู้จักเลย เขาก็คือสินเชื่อ First Choice Snap Cash จะสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีบัตรกับกรุงศรี First Choice มาก่อน ให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีจ่ายแบบลดต้นลดดอก ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 12 เดือน สินเชื่อนี้ไม่ต้องใช้เอกสารและสมัครได้ผ่านแอป YouChoose เท่านั้น ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อที่ 11 กันบ้างค่ะ Money Thunder จะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีสำหรับวงเงินที่เราจะได้รับ ระบบจะเป็นคนเลือกให้ว่าเราจะได้วงเงินหมุนเวียนให้ผ่อนเริ่มต้นที่ 2% ของวงเงินกู้ หรือได้เป็นเงินก้อนครั้งเดียวและจ่ายคืนทุกๆเดือนเท่ากัน 36 เดือน และเอกสารที่ใช้นะคะจะใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือน สมัครผ่านแอป Money Thunder ได้เท่านั้น ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อที่ 12 กันบ้างค่ะ สินเชื่อ Rabbit Cash ตอนนี้เขาจะเหลือแค่สินเชื่อเดียวนะ คือสินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจสำหรับอาชีพอิสระอย่างเราก็สามารถกู้ได้ค่ะ แต่จะต้องมีรายได้ 8,000 บาทขึ้นไป ให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยจ่ายแบบลดต้นลดดอกค่ะ ไม่เกิน 33% ต่อปี ให้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 2% ค่ะ อันนี้อยากจะแนะนำให้ผ่อนมากกว่าขั้นต่ำนะสำหรับผลดีคือผ่อนสั้นลงจบเร็วและประหยัดดอกเบี้ยด้วยสำหรับเอกสารที่ใช้จะเป็น statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ จะสมัครผ่านแอป Rabbit Cash ได้เท่านั้นค่ะ มาถึงสินเชื่อสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนสินเชื่อสุดท้ายของเราในคลิปนี้ก็คือ KKP Cash Now ที่อยู่ในแอป True Money ค่ะสำหรับวงเงินให้กู้จากเดิมอยู่ที่ 400,000 บาท ในตอนนี้เขาเพิ่มเป็น 2 ล้านบาทแล้วค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่เริ่มต้นอยู่ที่ 8.19% ต่อปี และสูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะ ให้ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ 60 เดือนสำหรับเอกสารที่จะต้องใช้คือรายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนล่าสุดค่ะ และสินเชื่อนี้จะสมัครผ่านแอป True Money ได้เท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของทั้ง 13 สินเชื่อสำหรับใครสนใจสินเชื่อไหน ก็ศึกษาให้ดีๆก่อนสมัครนะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ